ชีรักเป็นยังไง
ชีรัก
ชีรักไทยเอา
รัก love อ่ะ
ใช่ชีรักชีรัก ชิฟิน ชิฟิน ชีงอน ชีงอน เออชีงอนงอนงอนชีงอ ชีงอ
ขอโทษพี่
เออชีงอ ชีเขิน ชีเขิน
เขิน เขิน
ชีเขิน ชีเขินอ่ะชีเขิน ชียั่ว ชียั่ว อ่า ชียั่ว
ชียั่ว ชียั่ว
ชีสวย
ชีสวยเหรอ
ชีสวย
สวยอยู่แล้ว
ชี ชีสวย โอเค อ่า ชีชัดชีชัด
ชีเชิด
ชัดอ่ะชัดชีชัดเออ
ชีเชิด
ชีจึ้งชีจึ้ง
ชีจึ้ง
ชี
จึ้งเว้ย
จึ้งชีจึ้ง
จึ้งกับสวยนี่คล้ายๆกันป่ะคะ
นี่แล้ว